สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์แพทนะคะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะที่จะมาทำนายดวงการงานการเงินความรักของคนทั้ง12ราศีว่าในเดือนมีนาคม 2559 นี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไรค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีกันนะคะประจำเดือนมีนาคมนี้ค่ะลูกแก้วของจูปิเตอร์เกิดขึ้นค่ะชาวราศีกันในแง่ของการทำงานนะคะได้รับการชื่นชมหรือได้รับคำ การอุปถัมภ์ที่ดีจากผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้ใหญ่เพศหญิงผิวสองสีค่อนไปทางคำนิดนึงนะคะในแง่ของการงานแล้วเนี่ยนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้รับเขาเรียกว่าผลงานที่ดีหรือถ้าใครทำธุรกิจส่วนตัวก็จะได้ออเดอร์หรือได้เงินที่ดีกลับคืนมาจากคนลักษณะดังกล่าวนะคะถ้าเกิดคิดจะขอเครดิตขอสินเชื่ออะไรต่างๆนานาเพื่อเพิ่มในเรื่องของการขยายงานหรือจะเป็นในเรื่องของการก่อตั้ง SME ธุรกิจเล็กๆรายย่อยอย่างเงี้ยสามารถทำได้นะคะเพราะว่าในเดือนนี้มีเกณฑ์ในเรื่องของการได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ทั้งเพศหญิงและเพศชายถ้าเพศหญิงก็เน้นลักษณะอย่างที่อาจารย์แพทย์บอกไปก็จะส่งผลดีกับในแง่การงานคุณนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะได้ไพ่ราชินีถือถ้วยขึ้นมานะคะพยายามอย่าใช้เงินตามอารมณ์นิดนึงนะคะคิดได้ว่าหาเงินง่ายใช้เงินคล่องมันก็จะทำให้การเงินพร่องไปได้นะคะแต่ในแง่ของการเงินคุณก็ยังพอมีผลประโยชน์จากผลงานเก่าๆที่คุณเคยทำไว้นะคะผู้ใหญ่ก็ยังคอยส่งเสริมคอยผลักดันให้อีกต่างหากนึงนะคะถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องเงินอยู่นะคะก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะส่วนในเรื่องของการเงินการลงทุนนะคะถ้าอยากคิดจะลงทุนไว้ลงทุนในสิ่งที่ตัวเองชอบตัวเองรักนะคะสามารถทำได้แล้วก็ไปได้ค่อนข้างยาวเลยทีเดียวค่ะถ้าพูดกันถึงในแง่ของการเงินไปแล้วทีนี้เราพูดกันถึงในเรื่องของความรักเป็นยังไงบ้างนะคะภายใต้ลูกแก้วของจูปิเตอร์นะคะได้ไพ่7เหรียญขึ้นมาค่ะความรักที่ต้องรอคอยให้เกิดความสดชื่นรอคอยให้เกิดความสดใสนิดนึงนะคะเพราะว่า ความหวานไม่ค่อยมีแห้งเหี่ยวไปหน่อยนะคะเติมความหวานให้กันนิดค่ะแต่ความรักความซื่อสัตย์ยังมีให้กันอยู่นะคะเรียกได้ว่าความรักในช่วงนี้นะคะของชาวราศีกันเนี่ยไม่หวานค่ะแต่ซ่อนในเรื่องของความมั่นคงซ่อนในเรื่องของ ความซื่อสัตย์ที่ยาวนานเกิดขึ้นนะคะก็อยู่ในเกณฑ์ดีค่ะส่วนสำหรับรายของคนโสดนะคะถ้าคิดอยากจะมีคู่นะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบปะผู้ใหญ่กว่าเข้ามาหรือจะเป็นในเรื่องของคนต่างชาติก็ได้นะคะหากแชทหรือออนไลน์บ่อยๆก็อาจจะได้เจอคนที่ถูกตาถูกใจเข้ามาในชีวิตได้ไม่ยากค่ะ